ชามิเพ็งเพ็ง
อันนี้เขา
ชยันโตโพธิยามูเลสัก นานันทิวัตโนเอวังตวังลัง สีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสาทังธรรมจาริสุป ขินังกายกรรมังวาปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิ เกสาภพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัต ตังสุมังคลังนพันตา กินาปทากินานิกตวานลพันตเถปทากิเนชยันโตโพธิยา เลสากยา